สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้นะคะ เริ่มต้นคำศัพท์ SAT word นะคะ เริ่มจากคำแรกเลยนะคะ ซึ่งเป็นสถิติของคำศัพท์ SAT ที่พูดบ่อยๆนะคะคำศัพท์นั้นคือคำว่า capricious คำว่า capricious นั้นเนี่ยนะคะสามารถที่จะให้คำนิยามเนี่ยนะคะ แบ่งออกเป็นสองอย่าง ก็คือพูดถึงลักษณะของคนที่หุนหันพลันแล่น พูดถึงสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงบ่อยคำว่า capricious เนี่ยนะคะ เมื่อเขียนออกมาเนี่ยนะคะ ตัวสะกดเป็นดังนี้ค่ะ นี่เลยคำว่า capricious เนี่ยนะคะเป็น adjective ค่ะ สามารถให้คำนิยามแบ่งออกเป็นสองลักษณะนะคะ นิยามแรกนะคะ เมื่อพูดถึงคนที่หุนหันพลันแล่น คิดอะไรเนี่ยนะคะ ไม่มีเหตุผลนะคะทำอะไรตามอำเภอใจของตัวเองออกมานะคะ มันเป็นสิ่งที่จะมีความหมายเหมือนคำว่า whimsical นะคะ A whimsical person is a capricious person นะคะ คนที่ทำอะไรตามอำเภอใจหุนหันพลันแล่น ก็คือคนที่ไม่ได้ให้ความสำคัญถึงเหตุผลนะคะ เราจะเรียกคนที่ a capricious person a whimsical person เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า impulsive persons impulsive persons สะกดด้วย I M P U L นะคะ P U L S I V E ค่ะ impulsive persons นะคะ ก็คือคนที่ทำอะไรไม่คิดหน้าคิดหลังนะคะ เปลี่ยนแปลงบ่อย uncertain person นะคะ อันนี้เนี่ยนะคะเป็นลักษณะของการพูดถึงลักษณะของคนนะคะ ส่วนความหมายที่สองของคำว่า capricious นั้นเป็นการพูดถึงลมฟ้าอากาศก็ได้นะคะ ในลักษณะของภูมิอากาศที่มันไม่นิ่งไม่แน่นอน มีการเปลี่ยนแปลงโดยที่เราไม่สามารถที่จะทำนายได้ เราจะให้ความหมาย capricious ในนิยามที่สองค่ะ คือ unpredictable หรือ changeable นั่นเองค่ะ ลักษณะที่เปลี่ยนแปลงได้ง่ายนะคะ เป็นลักษณะของสภาพอากาศที่เรารับมือได้ยากเลยนะคะ ยกตัวอย่างการใช้นะคะ เช่น a capricious um, spring storm นะคะ ก็คือลักษณะของดูนะคะ the capricious spring spring storm นะคะ พายุเนี่ยนะคะที่อยู่ดีก็เกิดขึ้นอย่างฉับพลันนะคะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่เราเนี่ยนะคะไม่สามารถคาดการณ์ได้นะคะ อยู่ดีๆก็เกิดขึ้นมา นี่ก็เป็นลักษณะของ capricious เหมือนกันนะคะ เมื่อลองดูคำศัพท์คำว่า capricious ดีๆแล้วเนี่ยนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเราจะเห็นรากศัพท์ค่ะ จากคำศัพท์คำว่า capricious นะคะ เริ่มต้นจากคำว่า cap เลยนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ยก็มีคำศัพท์ที่มีรากศัพท์มาจากภาษาอิตาเลียนเหมือนกัน ซึ่ง capricious เนี่ยนะคะ เป็นคำศัพท์คำหนึ่งละค่ะ ที่มีรากศัพท์มาจากภาษาอิตาเลียน เราสังเกตจากคำว่า cap หัวนะคะ cap เนี่ยนะคะ รากศัพท์มาจากภาษาลาตินแปลว่าหัว แล้วในขณะเดียวกัน รากศัพท์ก็มาจากภาษาอิตาเลียน มาจากคำว่า capra ค่ะ capra นั้นมีความหมายว่า goat แพะ แพะเนี่ยนะคะเป็นสัตว์ที่มีลักษณะก็คืออยู่ไม่นิ่งค่ะ เป็นลักษณะที่ frisky นะคะ ลักษณะที่ frisky นั้นก็คือเป็นคนที่ไม่นิ่งอะค่ะ รนนะคะ หุนหันพลันแล่น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเขาก็เลยเอาคำศัพท์คำว่า capra ที่แปลว่าแพะของอิตาเลียนนั้น มาเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ของคำว่า capricious และคำว่า capricious นั้นเนี่ยนะคะ มันสามารถที่จะดูได้อย่างหนึ่งก็คือว่า รากศัพท์คำนี้ก็มาจากภาษาละตินคำว่าหัว คือ head นั่นเองนะเพื่อออกเสียง head แล้วนะคะทำให้นึกถึงสัตว์ประเภทหนึ่งค่ะ ที่ชื่อของมันนะคะขึ้นต้นด้วยเสียง h นั่นก็คือ hedgehog นะคะ hedgehog hedgehog แปลว่าเม่นค่ะ เม่นเนี่ยนะคะเป็นสัตว์ที่มีลักษณะก็คือจะมีขนแข็งๆใช่ไหมคะเขาก็เลยเปรียบเทียบคนค่ะที่เวลาเจอสิ่งที่กลัวเนี่ยเวลาคนที่เจอสิ่งที่กลัวเนี่ยนะคะผมที่หัวเนี่ยจะตั้งเหมือนเม่นเลยนะคะ the hair straight to the end นะคะผมจะตั้งเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคนที่มีลักษณะขี้กลัวนะคะก็จะเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยรนหุนหันพลันแล่นเหมือนตัวเม่นเลยค่ะที่ขนตั้งอยู่ตลอดเวลา เขาก็เลยเอาคำศัพท์เนี่ยนะคะมาตั้งเป็นคำว่า capricious นะคะที่แปลว่าหุนหันพลันแล่นเหมือนกันค่ะคำว่า capricious นั้นเนี่ยนะคะคือคนที่มีลักษณะ whimsical impulsive หรือ fickle minded อยู่ไม่นิ่งนะคะ เป็นการพูดถึงลักษณะลมฟ้าอากาศที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ส่วนคำว่า capricious นั้นสามารถที่จะนำมาเป็นคำนามนะคะ ถ้าเรานำมาเป็น noun ก็คือคำว่า caprice caprice เป็นคำนามค่ะ ซึ่งมีความหมายเหมือนกับคำว่า whim ซึ่งมีความหมายเหมือนกับคำว่า impulse นะคะ ที่แปลว่าหุนหันพลันแล่นค่ะคำศัพท์ SAT นะคะ หากเรียนให้ถูกวิธีจะเห็นได้ว่าเป็นคำศัพท์ที่ไม่ยากเลย เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้คุ้นหูกัน แต่ว่าก็เป็นคำศัพท์ที่มีประโยชน์นะคะ ในการเรียนรู้มากเลยค่ะ แล้วครูมั่นใจนะคะว่าน้องๆจะสนุกกับการเตรียมตัวข้อสอบ SAT อย่างแน่นอน เดี๋ยวพบกันคำศัพท์หน้ามีอะไรสักครู่เดียวค่ะ